เอาละครับกับสวัสดีครับกลับมาพบเจอเจอกันอีกเช่นเคยครับกับผมเอาไงไอ้หมอฮะวันนี้ ยังอยู่กันในค่ายของ Playmatic หรือ พี พี นั่นเองฮะวันนี้อยู่กับเกม Club Tropicana นะฮะวันนี้ก็ มีทุนมา หนึ่งหมื่น ตีซะหนึ่งหมื่นแล้วกันพอดีถอนไปแล้วแล้วก็วันนี้จะมาซื้อให้ดู วันนี้จะไม่ปั่นไม่หมุนอะไรทั้งนั้น แต่บอ ไปลุยมาดูกันว่าเกมมันเป็นยังไงฮะวันนี้ ช่วงนี้ขออนุญาตพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่ม ไม่เล่น พี จี นะช่วงนี้ พี จี แข่งโป๊ะหมอบอกให้ ปวดหัวเลยเจอ พี จี ไปสองวันติดปวดหัวเลยช่วงนี้กลับมาเพย์เมติกก็ถือว่ายัง ยังพึ่งบุญใบบุญเพย์เมติกได้อยู่ถือว่าหลายๆเกมก็ยังทำให้ถูกใจอยู่ วันนี้เรามาดูกันแล้วกันว่าผมจะไปได้ขนาดไหน อืม อ่า ห่วงยางยูนิคอร์น เฮ้ยบาร์เทนเดอร์ พี่หนวด ไปไหนหมดอ่ะมาตัวเดียวเองเหรอ โอ้ชิบหายแล้ว พี่หนวด โอ้ไม้แรกก็เลยเอาเลยเหรอ เออดีเว้ยไม้แรกก็เอาผมแล้ว สวยแม่งมาตัวเดียวจริงๆเด็กเวน โอเค ไม้แรกว่าวผมจะไม่ย้ำนะไม้แรกถ้าว่าวนี้ผมไม่ย้ำผมเพิ่มไป พันห้ากันไป <coughs> เอาจริงผมเคยเล่นไปแล้วนะ Tropicana เนี่ยมันก็ กลางๆค่อนข้างไปทางแข็งนะแต่ว่าก็เคยแตกกับมันเยอะอยู่เหมือนกันวันนี้จะมาให้ให้ดูว่าเผื่อใครตัดสินใจว่าแบบเบื่อไม่มีเกมเล่นไม่รู้จะเล่นเกมอะไรลองดูลองดูลองตามถ้าดีก็ตามถ้าไม่ดีอย่าตามหมอจะพูดอย่างนี้ตลอดว่า ถ้าดีค่อยตามเหมือนผมเป็นตัวทดลองให้แล้วกัน เออ แต่ถ้ามันดีก็ก็ถือว่าสนับสนุนว่าให้ไปเล่นได้แต่ถ้าดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดี โอเคป่ะไม่เคยเชียร์มั่วๆส่ง อันนี้ก็มีพี่ๆในกลุ่มแนะนำมาเหมือนกันว่าลองเปลี่ยนเกมไหมช่วงนี้ พี จี มันแข็งนู่นนี่นั่นก็เลยได้เดี๋ยวผมกลับไปเล่น พี พี ให้ แต่พอ พี พี ให้ก็ไม่ให้ผม พี พี อ่ะ ดูดิ เฮ้ยมีฟีเจอร์อะไรวะ ดันบาร์เทนเดอร์ขึ้นมาวะ แล้วยังไง ตกใจหมด นึกว่าเกมค้าง ขาดอีกสองช็อตอ่ะเพื่อน ขออีกสองช็อตได้ปะ เพื่อไปต่อเพื่อนเอออย่าทำให้ข้าลุ้นนะ อีกช็อตเดียววะ อีกช็อตหนึ่งเพื่อน เองต้องเต็มแก้วให้ข้าหน่อย เฮ้ย โหเล่นกับความรู้สึกนี้ไม่ชอบเลย มาดิ อ๋อ แย่ แย่แต่ก็เจ็บไม่เยอะเจ็บไม่เยอะโอเคเดี๋ยวขยับไม้ไปเรื่อยครับตอนนี้ ขอขึ้นไปสองพันห้า ไปครับ เล่นกับไฟหน่อย มาลองดู ว่าไล่เบ็ดไปเรื่อยจะเป็นไง ตอนนี้ก็ในกลุ่มตอนนี้ทำกลุ่ม Telegram แล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะกลุ่ม Telegram สนุกสนุกจัดเลยในกลุ่ม Telegram ตอนเนี้ย คุยกันทั้งวันส่งกันทั้งวัน นอนป่วยอยู่ต้องเด้งขึ้นมาตอบอีก <laughs> พี่ๆทักมาถามก็ต้องตอบดูแลดูแลอยู่แล้วผมดูแลอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ย บาร์เทนเดอร์ไม่ดูแลผมเลยเออ อีกสองตัวห้าหมุนใหญ่ค่าผิดหวังเอง ไปค่าหน่อย ไปหน่อย โอเค อีกตัวเดียว อีกตัวเดียวมาให้ข้าหน่อย ตัวเดียวสามหมุนมาได้อยู่แล้วค่ะเชื่อ บาร์เทนเดอร์โอเคได้ไปต่อ โอเคบวกอีกสิบหมุนคูณสองไปเต็มแก้วไปหนึ่ง เออโอเค ก็ถือว่าโอเคโอเค โอเคไป มาอีกตัวแถมเลยปะล่ะ เฮ้ย ขอได้ดั่งใจนะ แต่ <coughs> คราวนี้คูณสองมันก็จะไม่มานะ แต่โอเคการันตีแล้วว่าไม้นี้เราไม่เจ็บ เราได้ทุนคืน เราลุ้นแค่ว่าอีกสิบหมุน ขอให้มาแค่นั้นเอง ขาดอีกสามตัว เจ็ดหมุน มาสักหนึ่งตัวก่อนให้ข้าชื่นใจก่อน ไม่ไหวแล้ว โอ้โห โอ้โหไม่มีวี่ไม่มีแววเลย แตงโมทั้งนั้น เอาว่าแล้วเดี๋ยวพอมันมาแถมมาขึ้นคูณสองมันจะไม่มาสักตัวเลย นี่ไง มันให้แค่นี้จริงๆอะไรวะกำไรมากกว่านี้ก็ไม่ได้ไง โอ้โห มาดูอย่างถูก อีกสองตัวหมุนเดียวมาได้ไหมสองตัว แน่จริงมาดิต่อ ตุ๊ด โอเคก็เท่าทุนนั้นก็ ไปอีกไล่ไปเรื่อยๆ อุ้ยห้าเลยเหรอ เอาเท่านี้ก่อนสองพันเจ็ดก่อนสองพันเจ็ดก่อน โอ้โหมันจะไม่แตกจริงเหรอคุณผู้ชม นี่เท่าไหร่ไม้ที่สามไม้ที่สี่แล้ว เดี๋ยวถ้าอีกไม้ไม่มาผมไปแล้วนะ มันแข็งไปว่ะ เนี่ยแล้ว feature มันก็คือตรงนี้แม่งไม่ดีตรงที่ว่า อย่างถ้าเกมอื่นในค่ายตระกูลปลาถ้าเป็นแนวเนี้ย แนวไอ้ลุงหนวด ต่อให้ไม่มีปลามาก็ยังมี feature ว่าอ่ะคนจับปลามาก็ระเบิดบาซูก้ารถชงรถถังยิงเพิ่มช่องปลานู่นนี่ ไอ้นี่มาไม่แดก feature มันคือดันขึ้นแต่แม่งก็ไม่ค่อยดันขึ้นเลยดูดิ ใช่ว่าเอาหมดด้วยมั้งเออสวย บ่นแม่งแม่งก็ไม่ให้ โอ้ แหมพอบ่นหน่อยแล้วให้เยอะสามพัน กำไรนิดเดียว เนี่ยคนจับไม่มาเนี่ยทีไรเนี่ย ก็ถือว่าไม่เจ็บเนี่ยเท่าทุน ผมซื้อไม้สุดท้ายมาเดี๋ยวผมซื้อไม้หนักเลยไม้สุดท้ายนะ ห้าพันสี่ป่ะ ครึ่งครึ่งของทุนที่เอามา ดูที่มันจะจ่ายผมไหม ไม้สุดท้ายไม้นี้ไม่ว่าจะบวกหรือลบเดี๋ยวเจอกันผมรู้สึกว่ามันแข็ง ผมไปลงทุนกับเกมอื่นดีกว่า แข็งปะ คราวที่แล้วเล่นก็ไม่ได้แข็งแต่มันเกมมันอยู่ขนาดนี้ขนาดกลางถึงถึงแข็ง แต่คราวที่แล้วไม่ได้แข็งขนาดนี้ เกินไปรอบนี้ผมบอกเลย เกินไปมากๆอย่ามาตามนะผมบอกเลยอย่ามาตามอย่ามาเล่นนะ แม่งแข็งไป แย่แย่เลย ลุ้นยากมันลุ้นยากลุ้นยากกว่าเกมในในเครือเดียวกันอะ เกมสไตล์เดียวกันอะเออ ดูดิไม่มีไม่มาไม่อะไรเลยแม่งหงุดหงิดว่ะ ดูดิ โอ้ โอ้ยันไม้สุดท้ายอะ โมโหอ่ะ ผมขอย้ำอีกทีผมหัวร้อนแล้วผมไม่ไหวแล้ว มา มาสุดท้ายครับคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเอาไงหมอไว้ด้วยนะฮะ ทั้ง วี หนึ่ง ทั้ง วี สอง ในช่องทางของ YouTube นะฮะแล้วก็ใครอยากเข้ากลุ่ม Telegram พูดคุยมี แนวทางการเล่นแนะนำว่าเกมไหนดีเกมไหนแตกในกลุ่มมีเพื่อนๆพี่ๆแนะนำกันตลอด ก็เดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็อยากให้เล่นเกมแนวไหนทำคอนเทนต์แนวไหนคอมเมนต์กันไว้ได้เลย นะฮะกลุ่มเข้าฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหมอบอกเลย เดี๋ยววันไหนแตกดีๆเดี๋ยวหมอไปแจกตังในกลุ่มอีก โอเคมาดูกันไม้สุดท้ายครับขอบคุณมากวันนี้สำหรับการรับชม ผมเชื่อว่าไม้นี้มันก็ไม่มาเหมือนเดิมแบบแต่แล้วความหัวร้อนหมอเลยซื้อ อยากวัดใจกับแม่งว่าบ่นไปเนี่ยดูดิมันจะเข้าให้ไหม ซึ่งแม่งก็เหมือนเดิม เออ เฮ้ย แล้วไม่มีอะไรให้ด้วยนะมาแต่ บาร์เทนเดอร์ ไหนๆก็มาแล้วมาให้สุดมาให้สุดอีกหนึ่งตัว ขอหมุนต่ออีกหนึ่งตัวโอเค ไม่รู้หรอกว่าจะดีไม่ดีแต่ขอหมุนต่อไว้ก่อน โอเค อ่ะไปดูกันสิบหมุนคูณสองเราไปดู ไม้สุดท้ายว่าจะเป็นยังไง นะครับ ดูที่ว่าคูณสองวันนี้จะมาไหมจะมาให้เห็นไหมว่าได้เท่าไหร่ แข่งโป๊กขนาดนี้หมอบอกเลย อย่าได้ตาม ดูได้แต่อย่าทำตาม แข็งชิบหาย ดูดิมีอ่ะมีอะไรมาไหม บาร์เทนเดอร์แม่งทำงานบอกก็ไม่รู้เนี่ย มายืนหน้าหนวดอยู่นั่นเนี่ยโอ้มาก็มาตอนน้อยๆเนี่ยเลย โอ้แข็งเกินว่ะหมอบอกเลยว่าอย่าตามหมอพูดแค่นี้ ดูเอาอ่ะดูก็รู้ ผมเตือนแล้วโอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ เจอกันบาย